อิสราเอลเปิดแนวรบรอบทิศ กลบภาพล้มเหลวกาซ่าหนีปัญหาในประเทศ วันที่ 10 พฤศจิกายน 2568 อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์วังชากร bigwar ผ่าโลก มาพิจารณาสถานการณ์ล่าสุดในตะวันออกกลางวันนี้นะคะ อิสราเอลชนะศึกล้างเผ่าพันธุ์ปาเลสไตน์แล้วหรือยัง คำถามนี้ดูจะแพร่สะพัดนะคะ ในทุกๆฝ่ายที่เกาะติดเหตุการณ์ที่ตะวันออกกลาง หากดูทางกายภาพ บ้านเรือนในฉนวนกาซาถูกทำลายย่อยยับ ที่ดิน ทรัพย์สิน บ้านช่องของชาวปาเลสไตน์ในเขตเวสต์แบงก์ถูกยึดครอง ครอบครัวถูกจับกุม ถูกสังหาร หนักขึ้น โจ่งแจ้งขึ้นอย่างเร่งรีบผิดปกติ ถ้าสรุปโดยผิวเผินอาจมองว่านี่คือชัยชนะของอิสราเอล แต่หากเจาะลึกถึงสภาพปัจจุบันของสังคม เศรษฐกิจ การเมืองของอิสราเอล หรือแม้แต่กระแสในทหารในกองทหารเองนะคะ กระแสต่อต้านอิสราเอลพุ่งสูงขึ้นอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ทั้งในประชาคมนานาชาติ และก็ภายในของอิสราเอลเองด้วย คำตอบมันจึงไม่ใช่ค่ะ ชัยชนะของอิสราเอลหากเป็นจริงทำไมสหรัฐและสหราชอาณาจักรต้องออกหน้าเอามาเขียนแผนผลักดัน เพื่อจะเทคโอเวอร์ปาเลสไตน์ เทคโอเวอร์ทำไม เทคโอเวอร์หนุนอิสราเอลนั่นแหละ ตอนนี้ทางตุรกีและอาหรับแสดงจุดยืนคัดค้านเต็มที่นะคะ เรื่องว่าสหรัฐกับสหราชอาณาจักรจะมาคุมปาเลสไตน์ แล้วก็ตัดบทบาทปาเลสไตน์ แต่ฝั่งตุรกีกับอาหรับออกมายืนยันว่าการบริหารจัดการปาเลสไตน์ต้องโดยคนปาเลสไตน์ กองกำลังที่ควบคุมความมั่นคงปลอดภัยในระหว่างการหยุดยิงหยุดติศึก ต้องมีปาเลสไตน์เกี่ยวข้อง ไม่ใช่มีแต่ต่างชาติมา แล้วก็ต้องมีโลกมุสลิมโลกอาหรับเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย นี่แหละค่ะ จุดต่างที่ยังไม่ลงตัวกัน หลายครั้งนะคะ อิสราเอลพลาดปุ๊บสหรัฐออกหน้าออกมาเลย หาบันไดลงให้ทันที ทางการทหารล่ะ สงครามที่อยุติธรรม และบ้าคลั่งที่อิสราเอลก่อขึ้นในฉนวนกาซาทำให้เกิดความทุกข์ยากแสนสาหัส ด้วยการปิดล้อมอย่างสมบูรณ์และโจมตีสังหารตามอำเภอใจ ยังได้รับการสนับสนุนจากมหาอำนาจตะวันตก ออกหน้าเลยทั้งสหรัฐและสหราชอาณาจักร สนับสนุนอย่างไม่มีเงื่อนไข หลังๆยุคสตาร์เมอร์เนี่ยออกมาท้วงติงเรื่องสังหารล้างเผ่าพันธุ์ แต่ก็ไม่ได้มีการเคลื่อนไหวแอนตี้นะคะปานนั้นก็ไม่เป็นที่พอใจของเนทันยาฮู สตาร์เมอร์จึงโดนเนทันยาฮูจิกกัดตลอดเวลา ไม่มีใครในภูมิภาคและทั่วโลก จะคาดคิดได้ว่ากองกำลังต่อต้านเล็กๆ ซึ่ง ไม่มีทั้งอาวุธยุทโธปกรณ์ ที่ครบด้านเหมือนอิสราเอล ไม่มีขีดความสามารถในทางอาวุธหรือทรัพยากรบุคคล หรือแม้แต่ประสบการณ์เทียบเท่ากองทัพอิสราเอลซึ่งได้รับคำชมเชยมากแต่กลับมีชัยเหนือรัฐที่ได้ชื่อว่าแข็งแกร่งที่สุดในภูมิภาคอย่างอิสราเอล ศูนย์วิจัยบางแห่งนะคะเขาจัดอันดับให้อิสราเอลอยู่ในอันดับที่ 8 ของความแข็งแกร่งกองทัพหรือการทหารทั่วโลกแต่บางแห่งให้อยู่ในอันดับที่ 10 อันที่จริงแล้วหลายคนปฏิเสธความคิดที่ว่ากองกำลังต่อต้านนี้จะต้านทานเครื่องจักรสงครามของอิสราเอลได้ซึ่งใช้ขีดความสามารถทั้งหมดในคลังแสงแล้วยังขอจากสหรัฐและพันธมิตรตะวันตกด้วย ใครล่ะคะจะเชื่อว่าไอออนโดม แล้วก็ไอออนสลิง ระบบต่อต้านอากาศยานชื่อดังของอิสราเอลจะแพ้ขีปนาวุธอิหร่านจะแพ้ขีปนาวุธและโดรนของเยเมนเพราะถ้าไม่แพ้เนี่ยจะไม่มีทางหลุดล่วงเข้าไปถล่มได้ถึงพื้น แม้ว่าจะส่งมาแต่เขาก็ส่งไม่มากนะเยเมน 2-3 ตัวสำหรับโดรนยักษ์ แล้วก็1 ถึง 2สำหรับขีปนาวุธ ถ้ามันไม่โดนเลยมันจะไม่มีความเสียหายแต่เพราะมีความเสียหายแปลว่ามันโดนแต่จะมากน้อยเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ขีดความสามารถหมดคลัง สู้กัน2 ปีในระหว่างศึกล้างเผ่าพันธุ์กาซาซึ่งเยเมนเข้าร่วมส่วนช่วยด้วย ช่วยสนับสนุนการต่อสู้ของชาวปาเลสไตน์และตัวเองก็โดนอิสราเอลถล่มโจมตีรุกรานเช่นกันในสงครามกาซาทุกวันนี้ ทุกฝ่ายเลยคาดหวังว่าจะสิ้นสุดลง ว่าจะยุติศึกฝ่ายต่อต้านชาวปาเลสไตน์ไม่เพียงแต่สามารถยืนหยัดต่อต้านสงครามล้างเผ่าพันธุ์ของอิสราเอลได้สำเร็จแต่ยังสามารถขัดขวางเป้าหมายส่วนใหญ่ของอิสราเอลและผู้สนับสนุนหลักเบื้องหลัง คือขาใหญ่ลูกพี่ใหญ่ไม่รู้ใครเป็นลูกพี่หรือลูกน้องนะแต่ขาใหญ่ที่หนุนหลังอิสราเอลเนี่ยตั้งเอาไว้แต่เริ่มต้นแล้ว ตั้งเอาไว้ตั้งธงที่จะสนับสนุนอิสราเอลอย่างไม่มีเงื่อนไขตั้งตนที่สนับสนุนการรุกราน และยังคงดำเนินมาจนถึงทุกวันนี้หลังจากจนชั่วโมงสุดท้ายของการโจมตีก่อนจะหยุดยิงหลังหยุดยิงไม่ถึงชั่วโมงอิสราเอลก็แหกข้อตกลงเหมือนเดิมเหมือนกับที่ทำที่เลบานอนขบวนการต่อต้านแห่งปาเลสไตน์สามารถสร้างความอับอายและความเสียหายกับกองทัพอิสราเอลหลายครั้งกองทัพอิสราเอลเนี่ยติดอาวุธตั้งแต่หัวจดเท้านะคะใช้ระบบ AI ใช้เลเซอร์ซึ่งหลายครั้งนะไม่ค่อยมีรายงานทั่วไปหรอกแต่ใช้และมีการเปิดโปงด้วยว่าทำไมเขาถึงสังหารผู้นำ ขบวนการต่อต้านได้หรือตามสังหาร นักโทษบางคนที่ถูกปล่อยไปได้จากนี่แหละค่ะ สัญญาณทางอิเล็กทรอนิกส์ใช้ AI ใช้ทุกวิถีทางมันนั้นยังเอาชนะไม่ได้ นอกจากนี้ยังสามารถทรัพยากรมนุษย์ คือนักรบต่อต้านเอาไว้ได้ไม่น้อยเลย แม้ว่าต้องเผชิญกับการโจมตีมากมาย เผชิญการทรยศหักหลัง การลอบสังหารผู้นำหลายครั้ง เรียกว่าครั้งแล้วครั้งเล่าเลยนายพลอิสราเอลเองนะคะที่เป็นคนเปิดเผยว่ากองกำลังกลุ่มต่อต้าน เพิ่มขึ้นจากเดิม 20,000 นาย ตอนนี้เฉียด 40,000 เข้าไปแล้ว นี่คนของอิสราเอลแฉเองในสื่อฮิบรู ปัญหาหมักหมมในอิสราเอลกำลังปะทุไม่หยุดค่ะ เกิดขึ้นพร้อมๆกับการหยุดชะงักภาคการผลิต วิกฤตเศรษฐกิจที่ถาโถม ยังคงต้องอาศัยพึ่งสหรัฐ กำลังระเบิดความจริงให้เห็นผลจากสงคราม 2 ปีนั้น เกิดวิกฤตเศรษฐกิจต่ออิสราเอลอย่างไรบ้าง เดิมนั้นคาดเอาไว้นะคะ ว่าจะปิดจ็อบเผด็จศึกฮามาสขับไล่คนปาเลสไตน์ยึดพื้นที่ภายใน1 ปี แต่ผิดคาดค่ะ เริ่มปีที่ 3 แล้ว ขนาดมีสหรัฐและสหราชอาณาจักรมาช่วยนะ และยังดึงอาหรับมาการันตีแผนหยุดยิงด้วย อิสราเอลก็ละเมิดมาตั้งแต่วันแรกอย่างเย่อหยิ่ง เครดิตของข้อตกลงหยุดยิงจึงลดลงทุกทีทุกที ยิ่งทำให้กระแสการต่อต้านรัฐบาลเนทันยาฮูทั้งในประเทศและต่างประเทศมันคุโชนขึ้นอีกครั้ง เพราะว่าคนอิสราเอลตระหนักชัดว่าเนทันยาฮูและพวกจะไม่ยุติศึกกาซาแน่ และกำลังขยายขอบเขตสงครามไปยังเพื่อนบ้านอาหรับรอบๆ อันนี้เป็นไปตามแผนยุทธศาสตร์ The Greater Israel ที่มีสหรัฐและสหราชอาณาจักรเป็นหุ้นส่วนใหญ่ ให้อาหรับเศรษฐีเป็นฝ่ายออกทุน สงครามที่ไม่มีวันชนะในปาเลสไตน์ และการต่อสู้ที่ไม่รู้จบกำลังทำลายสังคมอิสราเอลจากภายใน กระแสการย้ายประเทศการโยกเงินหนี การไม่มาลงทุนจากต่างชาติ กองทัพระส่ำระสายเพราะทหารป่วยจิตมาก สังหารหรือปลิดชีพตัวเองเพิ่มขึ้นเป็น 7 เท่าจากปีที่แล้ว นี่เป็นปัญหาที่แก้ยากมาก และล่าสุดนี้จับอัยการซึ่งอนุญาตให้เปิดเผย วิดีโอข่มเหง ผู้ต้องหาหรือเชลยชาวปาเลสไตน์จนเสียชีวิต พูดง่ายๆว่าไม่ได้รับคำชมเชยนะคะอัยการผู้นั้นถูกจับ คนก็จับตามองมาก แม้แต่คนอิสราเอลเอง มันอธิบายนะความระส่ำระสายนี้ มัน บ่งชี้ถึงว่าทำไม สหรัฐ สหราชอาณาจักร เร่งจะส่งทหารเข้ากาซา อ้างว่าจะได้มาควบคุมการหยุดยิงให้เป็นไปตามแผน แต่งานนี้ตุรกี อาสานะคะ อินโดนีเซียและโคลัมเบียก็อาสาส่งทหารทันทีเลย แห่งละ 25,000 ถึง 30,000 คน แต่อิสราเอลกลัวจัดเลย ค้านเต็มทีไม่เห็นด้วย ยอมรับแต่ทหารอังกฤษทหารสหรัฐหรือประเทศที่สหรัฐเสนอเท่านั้น นี่แหละค่ะ มันไม่ได้บ่งบอกเลยว่าอิสราเอลนั้นชนะศึกล้างเผ่าพันธุ์ปาเลสไตน์แล้ว ศึกล้างเผ่าพันธุ์ปาเลสไตน์ทำให้ขบวนการอาหรับทุกสายสามารถรวมตัวกันได้โดยยืดหยุ่น ไม่ติดยึด ความต่างนิกาย สังคม ขอบเขตเชื้อชาติ อันนี้อย่างไม่เคยเป็นมาก่อนเลยนะคะ อันนี้ก็เพิ่งจะสัมมนาเป็นมติสมัชชาหรือสภาแห่งชาติอาหรับ แม้ว่านี่จะเป็นสายแข็งนะ สายชาตินิยมก็ตาม แต่เมื่อก่อนก็ยังไม่ค่อยสนิทกันมากแต่งานนี้ศึกล้างเผ่าพันธุ์กาซาทำให้จับมือผนึกกำลังกันได้ สื่ออิสราเอลเองแหละ ที่วิเคราะห์กันมาหลายรอบเลยว่าเนทันยาฮูและทีมครม.สงครามของเขา เร่งขยายการโจมตีก่อศึก จากปาเลสไตน์ไปยังประเทศอื่นๆ ไปยังประเทศอาหรับเพื่อนบ้าน สู่เลบานอน ซีเรีย อิรัก และเยเมน ก็เพื่อกลบเกลื่อนความล้มเหลวในศึกล้างเผ่าพันธุ์ปาเลสไตน์นั่นเอง พร้อมทั้งหนีคดีทั้งส่วนบุคคลและองค์กรในประเทศและต่างประเทศ เรียกว่าฟ้องกันเช็ดเลย ในต่างประเทศไม่ใช่ฟ้องกัน หรือถูกหมายจับจาก ICC เท่านั้นนะคะ ยังอีกหลายประเทศเป็นรูปธรรมเลย มีคดีอาญาฟ้องร้อง เห็นเมื่อไหร่ รวบเมื่อนั้น ตอนนี้ดำเนินไปแล้ว 30 กว่าคดี การคว่ำบาตรที่เข้มข้นมากขึ้นในมิติเศรษฐกิจการเมืองและการทหารจากหลายประเทศ เกิดขึ้นแล้วอย่างต่อเนื่องค่ะ เพื่อสนับสนุนให้สถาบันทิศทางไทย ได้ทำงานรับใช้ประเทศชาติอย่างต่อเนื่อง และมีประสิทธิภาพนะคะ ขอเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธา สนับสนุนงานของเรา สามารถบริจาคตรงเข้าบัญชี สมาคม สถาบันทิศทางไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ หมายเลขบัญชี 302-298-9848 ค่ะ ขอบพระคุณล่วงหน้าเป็นอย่างสูง มาณโอกาสนี้ค่ะ
11.11 มาแล้วช็อปสินค้า TSUYOI อะไรก็ได้ ครบ 1,500 บาท ฟรีเจลล้างหน้า สูตรอ่อนโยน 1,800 บาท ฟรีเจลอาบน้ำลดสิว โปรนี้เฉพาะในไลน์หรือโทรเท่านั้น